ค่ะ ตัวต่อมานะคะใน shopping mall ของนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แล้วก็ประเทศอื่นๆ นั่นก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็คือน้ำยาล้างจานนะ น้ำยาล้างจานของ Atomy ใช้ พวกน้ำมันมะพร้าวในการเป็น base soap แล้วก็ใส่ส้ม calamansi นะคะ ซึ่งมีวิตามินซีเนี่ยที่เยอะมากกว่ามะนาวนะ เยอะกว่ามะนาวอีกนะคะ ที่สำคัญเป็นแบบ first grade ถ้าเราไปดูของประเทศอื่นนะ เช่นอเมริกาไต้หวันอะไรเงี้ย เขาจะมีการจัดจัดลำดับของ น้ำยาล้างจาน ถ้าเป็น first grade หมายความว่าสามารถนำมาล้างผักได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับในเมืองไทยอ่ะเขาไม่ได้จัดนะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือเอ่อก็ สามารถนำไปล้างได้แบบรู้กัน แต่ว่าเราจะไม่พูด โอเคไหมคะ ก็คือเน้น สาม จุดเด่นคือ fresh clean safe เพราะเนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ สารสกัดจากธรรมชาติ มันจึง อ่อนโยนเด็กใช้ได้ ให้ให้ลูกให้หลานเนี่ยล้างจานได้เลยนะ แล้วก็ล้างจานแล้วมือไม่แห้ง เพราะว่ามันเป็นน้ำมันมะพร้าว มันเพิ่มความชุ่มชื้นในตัวนะคะ นี่ อย. เอฟ ดี เอ อะไรมีหมดนะคะ ที่เกาหลีนะคะ ก็คือ approve เลยนะว่าเออมันเป็น top level คือเป็น ingredient วัตถุดิบที่เป็นระดับ top ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้ natural ingredient นะคะ รับรองโดย Korea Atomic um, Energy Research Institute and Kolmar Korea ก็คือทั้งสถาบันโคม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็สถาบัน KAERI ที่เกาหลีนะคะ ซึ่งเหมือนเป็น NASA อันดับสองอันดับสามของโลกเลยนะคะ ที่รองจากอเมริกาหรือรัสเซียเนี่ยเขาอยู่กันสามประเทศนี้นะคะ ก็คือเขารับรองเลยว่ามันเป็น natural ingredient ทำจากธรรมชาติจริงๆ เพราะอะไร เพราะน้ำยาล้างจานที่เราใช้อะจากธรรมชาติหรือเปล่า เราต้องกินเข้าไปนะคะ บางคนน่ะเน้นถูก ซื้ออะไรก็ได้ หนึ่งแถมหนึ่งหรืออะไรก็ตาม แต่ขอโทษ สุขภาพเราสำคัญกว่านะคะ เราต้องใช้ เราต้องกินเข้าไปอ่ะ เราล้างยังไงมันก็ไม่สะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกใช่ไหมคะ เราต้องกินเข้าไปอ่ะ เราคิดดูว่าเราสะสมทุกวัน แล้วมันคุ้มไหมกับสุขภาพที่มันเสียไป เราต้องเสียเงินเท่าไหร่กับการรักษา แล้วก็คนรอบข้างเราที่ต้องมาเครียดมาดูแลเราเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่ได้มานะ ก็คือแนะนำน้ำยาล้างจานโทมี่นะคะ ขวดใหญ่มาก แล้วก็จะมีขวดแบ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อขวดแบ่ง ตรงนี้ก็ใช้ดีมาก เป็นสกอตไบรท์ที่แบบดีมาก คือใช้แล้วอะไม่ขึ้นราอะพูดอย่างนี้เลย เพราะว่าสกอตไบรท์ทั่วไปที่บีใช้ก่อนหน้านี้มันจะขึ้นราใช่ไหม เพราะว่าส่วนมากเราใช้ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เชื้อโรคนะคะที่อยู่บนสกอตไบรท์เนี่ยมันมากเหมือนกับชักโครกเลยนะ หรือมากกว่าชักโครกที่ ที่เราเข้าห้องน้ำอะ แล้วคิดดูว่าเราเอาสิ่งนั้นนะความสกปรกนั้นมาล้างจานนะคะ โอเคหรือเปล่ามันมันเลยไปทำให้บางคนทำไมท้องเสียบ่อยจังเลย แล้วก็มีเชื้อโรคมากมาย ต้องกินโปรไบโอติกมากมาย แต่ว่าทำไมเชื้อโรคในตัวฉันก็ยังเยอะ เชื้อโรคก่อโรคทั้งหลาย เพราะเรากินเข้าไปเอง ในแปรงสีฟัน เราใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช่ของตัวมี่ไม่มีทองคำนาโนเคลือบนะ มันก็มีเชื้อโรคที่เทียบเท่ากับชักโครกใช่ไหม เราก็แปรงเข้าไปแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยเข้าปากเราเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สกอตไบรท์เนี่ยต้องสะอาด คือสกอตไบรท์ตัวนี้นะคะ มันสุดยอดมาก มันล้างนะ แบบได้สะอาดมาก แต่อ่อนโยน ไม่ทำลายแบบว่าเนื้อผิวนะ แล้วก็นี่ตรงนี้สำคัญ anti anti bacteria เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ test โดย ยู เค Huntingdon Life Science นะคะ เป็น เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ เอ่อ เกี่ยวกับสุขภาพทดสอบนะคะ ของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นแบบสามชั้นเห็นไหม one two three อี เออ ซัน หนึ่ง สอง สาม นะ เป็นแบบสามชั้น แล้วใช้ได้นานมาก ทนมาก เขาบอก คือแบบ มันไม่เสียทรง มันอยู่ทรงนั้นอะนานมากเลย คุ้มมากๆ แล้วก็ถูกมาก แล้วก็รูปทรงของมันนะคะ เหมาะ เหมาะกับการจับ มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วไป มันเป็นแบบเห็นไหม รูปทรงแบบ curve จับล้างสะดวกนะ แล้วก็มี three layer สามชั้น แล้วก็แบบใช้ดีจริงๆ ดีมากๆ บอกเลยว่า คือบีเลิกซื้อในเมืองไทยเลยนะคะ ก็คือซื้อของ Atomy นี่แหละนะคะ แล้วที่นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย อะไรเงี้ย มีแล้ว ซื้อใช้เลย แนะนำ แพ็คหนึ่งก็จะมีสี่อันนะคะ แนะนำ คือมันจะไม่สะสมเชื้อโรคอะ ที่ ที่ตัวของสครับเนี้ย เห็นไหม มัน anti bacteria ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ มันเจ๋งมาก มีแล้วต้องซื้อเลย ส่วนตัวนี้ก็เจ๋งมาก ฝอยขัดหม้อ แต่มันต่างกับที่เราใช้อยู่ตรงไหนนะคะ ฝอยขัดหม้อนี้ มันต่างตรงที่ฝอยขัดหม้อทั่วไปจะใช้เศษเหล็กนะ ใช้เศษเหล็กเนี่ยมาทำให้เรา เพราะฉะนั้นตอนที่เราล้างจานขัดหม้อเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเศษเหล็กนั้นจะหักจะหลุดออกมาแล้วติดอยู่ที่จาน เคยครั้งหนึ่งหลายครั้งนั่นแหละไปทานอาหารที่ร้านอาหารนะ ปรากฏ เออ อะไรอะ เศษเหล็ก เศษเหล็กอะอยู่ที่จานอะ หลายอันมากเลย แล้วแบบว่าอีมาก แล้วไม่ใช่ร้านถูกๆด้วยนะ รู้เลยว่าถ้าเรากินเข้าไปแบบกินไม่ระวังอะค่ะ มันก็จะทำให้กระเพาะเราลำไส้เราเป็นแผลเลือดออก นึกภาพออกไหม เลือดออก แต่ของอะโทมี่ไม่ใช่นะ ถ้าใครเคยได้จับสัมผัสคือมันนิ่มมาก เพราะฉะนั้นน่ะ ฝอยขัดหม้อบีเป็นอะไรที่บีไม่ชอบใช้ เพราะบีรู้สึกว่าใช้อะไรมือบีจะโดนจิ้ม เจ็บ แล้วก็เพราะว่าด้วยความที่เขาเอาเศษเหล็กถูกๆอะมาอัดอัดอัดรวมกันใช่ไหม แต่ของอะโทมี่นะคะ ทั้งก้อนเนี้ยคือหนึ่งเส้น แล้วเป็นแบบ stainless steel ที่แบบนิ่มมาก คือสามารถเอามารัดหนังยางเหมือนเป็นผม รัดผมได้เลยอะ รัดผมเด็กได้เลยอะค่ะ คือมันสุดยอดมาก คือบอกเลยว่าใช้แล้วคุณติดใจแน่นอนกับสินค้าที่แบบมีคุณภาพในราคาแบบนี้นะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ